หงุยหงุยไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมล่ะครับเอลี่ฝนตกแล้วทำไมอะครับ
ก็เอลี่ไม่ชอบให้ฝนตกนะเพราะว่าฝนตกแล้วมันอากาศครึ้มๆแล้วมันก็น่ากลัวด้วยค่ะ
เคยสังเกตอาการของเด็กๆที่บ้านดูไหมครับว่าเขามักจะมีอาการกลัวเสียงฝนตกที่ดังๆเสียงฟ้าร้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับน้องแมวที่เราเลี้ยงเป็นระบบปิดนะครับ 100% เนี่ยเขามักจะมีอาการกลัวเสียงดังเหล่านี้มากกว่าแมวโดยทั่วไปครับ
แล้วแบบนี้ถ้าฝนตกลงมาแล้วมีเสียงฟ้าร้องแล้วเอลี่จะทำยังไงดีล่ะคะคุณป๊า
หลายคนชาวทาสแมวนะครับที่เลี้ยงน้องแมวในบ้านระบบปิดเนี่ยป๊าเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีของเล่นให้น้องนะครับแล้วก็มีจุดที่น้องๆเนี่ยเขาจะชอบนะครับลองหาอุปกรณ์หรือของเล่นบางส่วนที่เป็นลักษณะเหมือนคอนโดแมวหรือเป็นถ้ำแมวหรือเป็นเต็นท์แมวเนี่ยวางเอาไว้ในจุดที่เขารู้สึกปลอดภัยนะครับเวลาเกิดฝนตกฟ้าร้องเสียงดังขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้มี safe zone เอาไว้หลบจะได้ทำให้น้องไม่รู้สึกเครียดกว่าเดิมแล้วก็ทำให้น้องรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเดิมด้วยครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแบบนี้วันนี้เลิกงาน คุณป๊าพาน้องเอลี่ไปห้างนะคะ เอลี่อยากไปดูคอนโดของเล่นใหม่ มีที่เหลาเล็บใหญ่ๆด้วย เวลาเอลี่กลัวเอลี่จะได้มีที่หลบไงป๊า
โอ้ พอก่อนลูกพอก่อนลูกที่หนูมีเนี่ยของเล่นหนูก็เยอะมากแล้วนะครับแบ่งกันเล่นกับพี่ๆเขานะลูก <laughs> หัวแหลมนะเราเนี่ย
<laughs> ป๊ารู้ทันเอลี่อีกแล้วอ่ะ <laughs>